อ้าวโอเค สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกครับสวนฝรั่งลุงวี โอ้ยสมุนกับห้องน้ำขนาด โอ้ย สมุนยำละวัน เอานี่หุ่นสมุนอยู่ข้างหลังครับ เอาคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะพามาจ้าใช่ล่ะเอ้ยใช่ล่ะ พ่อ สิพามาเบิ่งเอ่อ ฝรั่งนะครับนะ โอ้ยเพิ่นก็นำมาได้บาทนี่ นั่น โอเคครับ อ่ะพา มาเบิ่ง ลูกค้าเพิ่นกับอาจารย์เพิ่น กำลังคุยกันเนาะอืม เออ วันนี้เอาลูกค้ามาเยี่ยมเยี่ยมสวนอาจารย์ ก็เลยสิพา อ่ามาเอาความรู้อีกรอบครับผมกับ ครูบาอาจารย์น่ะเรียนรู้ไปพร้อมกันกับ อ่าลูกค้านำเนาะครับเนาะลูกค้าเพิ่นก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับผม อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไปเจออาจารย์วีอยู่ สวนผมเลยนะครับผมอ่ะ โอเคครับผม
นี่ครับผมสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวงครับผมหรือ Facebook สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวงศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ครับผม มื้อนี้ผมก็ได้ ได้มีไอ้ ลูกค้านะหรือว่า เอฟ ซี นะครับผมเพิ่นเดินทางมาจากขอนแก่นนะครับผมผมก็สวัสดีครับคุณพ่อไอ้ขออนุญาตผม
สวัสดีครับ ครับ
อ่าโอเคครับ
จากจังหวัดจากไสก็ครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ มาจากขอนแก่นครับผม
จากขอนแก่นครับผมผมก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับผมที่มาเยี่ยมชมสวนผมก็ดีดีใจเป็นอย่างมากอ่าคุณพ่อไอ้ผมดีใจมีความยินดีแล้วก็ดีใจมากนะครับคุณพ่อที่คุณพ่อได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวง
ครับ ครับ ครับ
ไอ้สอบถามข้อมูลได้ทุกอย่างนะครับคุณพ่อถึงแม้ว่า คุณพ่อจะบ่ซื้ออิหยังนะครับผมมาเยี่ยมชมสวนที่นี่ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วนะครับผมซึ่งผมก็มีลูกค้าในทางไกลหลายจังหวัดอยู่ดอกเพราะว่าเขาปลูกหมากสีดาแล้วมันมันม่วนในการปลูกนะครับมันก็เลยมีความสุขในการแนะนำลูกค้านะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะแนะนำวิธีการตอนกิ่งพร้อมนะคุณพ่อ
ครับ ครับ
แต่ว่าขออนุญาตคุณพ่อมาด้านนี้คราวหนึ่งเนาะไอ้เว้าไอ้ที่จริงนะไอ้ที่คุณพ่อว่าไอ้ปลูกหมากสีดานะเฮาจะ เฮาจะเอาพืชชนิดอื่นนี่ปลูกแซมก็ได้นะครับคุณพ่อเพราะว่าผมว่า เฮาหดเฮาหดน้ำมันทั่วอยู่แล้วนะน้ำมันก็ซึมมันสิได้หลายๆตัวนะเนาะ
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าไอ้ข้อดีข้อเสียของมันก็คือไอ้ถ้าเกิดว่ามันหลายๆแล้วเราจะคุมโรคยากแต่ว่าที่แรกนี่ต้นมันยังบ่ใหญ่นี่เราเราคุมโรคง่ายนะครับคุณพ่อ
ครับ
มันก็เลยเป็นเหตุให้ได้ บัดเทื่อนี้มินิสปริงเกอร์ผมก็ว่ามันก็มันก็ดีคือกันนะคุณพ่อ แต่ว่าไอ้ถ้าเรารู้วิธีถ้าเกิดว่าไอ้ เฮามันบ่กระจายทั่วเราเปิดโดนๆมันก็ไหลมามันก็ไหลมาคือเก่านะเนาะครับผม แล้ววิธีปลูกนี่ถ้ามัน ถ้ามันอยู่สูงจังซี่เนาะคุณพ่อนี่เฮา เฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดอิหยังมันเด้คุณพ่อถ้ามันสูงๆอย่างนี้นะเฮาขุดเฮาขุดลงไปเลยนี่ขนาดคืบกว่าๆนี่เสมอเบ้ามันนะ
ครับ ครับ
บ่ต้องบ่ต้องขุดใหญ่แล้วก็บ่ต้องรอ
คือวงก็คือเท่ากับ
ครับผม
เหาะกับตุ้มของมันไปใช่ไหมครับ
ครับผมเท่ากับตุ่มมันเลยว่าใหญ่กว่านั้นอย่างน้อยเพื่อให้มันลงง่ายแล้วเราก็เอาดินตัวนี้แล้วก็โอบเลยนะ
ครับ
แค่นี้นะหลังจากเรียบร้อยแล้วเราเอาไม้ไผ่สองอันนี้ล็อกล็อกไว้ให้มันแน่นนะครับคุณพ่อบ่ให้ต้นบ่ให้รากมันสะเทือนมันจะใหญ่เร็วบ่เทื่อนี้เราก็ฟาง ฟางแห้งนี่คลุมแบบอย่างหนาเลยไอ้หนานี่นะครับผมฟางแห้งคลุมเรียบร้อยแล้วไอ้ขี้งัวแห้งไอ้เก่าๆนะคุณพ่อมันสามารถใส่ได้เลยบ่เป็นเชื้อราเราให้แดดเผามันอีกทีหนึ่งนะ
คือเราใส่ใส่บนฟางหรือใส่
ครับ ใส่ใส่บนฟางครับผม
ใส่บนฟาง
ไอ้ส่วนไอ้ก้นหลุมนี่เราจะใส่ฟูรดานกับโดโลไมต์ปูนขาวก็ได้ครับผมเราบ่ใส่ก็ได้ไอ้เมื่อก่อนนี่ผมเคยใส่ฟูรดานไอ้เนื่องจากว่าผมเฮ็ดปลอดสารแล้วนี่ผมก็เลยบ่ได้ใส่เราใส่เชื้อ บี เอส บี เอส ตัวเดียวแล้วครับคุณพ่อเดี๋ยวบ่เทื่อนี่หน้านี้นะแดดมันร้อนแรงนี่เราต้องรดน้ำมันซุมื้อซะก่อนระยะปลูกที่แรกนะ
ครับ
ระยะปลูกที่แรกนี่รดน้ำซุมื้อแล้วก็ไอ้รดน้ำซุมื้อแล้วก็ถ้ามันผ่านไปฮอดเดือนหนึ่งที่สุดหมายถึงที่สวนผมเนาะครับคุณพ่อผมจะใส่ปุ๋ยสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดทุกสิบห้ามื้อที่ที่ละหน่อยนะครับคุณพ่อแต่ว่าในขณะเดียวกันมูลสัตว์ไอ้ขี้งัวแห้งนี่เราก็จะเติมอยู่เรื่อยๆนะคุณพ่อบ่บ่ให้มันขาดนะบ่ให้มันขาดต้นไม้มันก็จะใหญ่ใหญ่เร็วนะครับประมาณนี้แต่ว่าสูตรปลูกนี่มันมีหลายวิธีแต่ว่ามันดีเบิดทุกวิธีคุณพ่อวิธีปลูกนี่เพราะว่ามักสีดามันปลูกง่ายนะ
ครับ
ปลูกแบบไหนมันก็ติดนะสูตรไผสูตรมันแต่ว่าสูตรใดก็ได้นะ
ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดที่พ่อใส่เนี่ยสิบห้าวันครั้งเนี่ยใส่เยอะไหมครับ
กับ ใส่ใส่บ่หลายครับผมทีละทีละหน่อยเพราะว่าให้มันค่อยๆกินไปทีละหน่อยนะหรือเราจะใส่สูตรเสมอก็ได้ครับคุณพ่อไอ้บางครั้งผมเมื่อก่อนนี่ผมก็ใส่สูตรเสมอไอ้ผสมปุ๋ยยูเรียครับผม
ครับ
ก็ก็ได้คือกันนะคุณพ่อเพราะว่าบางสวนนี่เพิ่นยืนเบสิกไอ้สูตรเสมอตัวเดียวไปจนใหญ่เลยก็ได้มันมันง่ายมันบ่ต้องจำหลายสูตร
แต่รสชาติมันก็จะต่างต่างกันอยู่แล้ว
ต่างกันแต่ว่าไอ้ถ้ามันปีกว่าแล้วถ้าเราจะยืนสูตรเสมอนี่เราก็เอาเอาศูนย์ศูนย์หกสิบนี่เข้าไปผสมรวมเลยนะครับผมไอ้ปรับให้มันหวานนะไอ้หลังหลังจากต้นมันใหญ่นี่ไอ้ระยะปลูกนี่ประมาณนี้นะครับผมพ่อไอ้หงเปาซือนี่หน่วยหน่วยมันดกนะคุณพ่อสูตรสูตรปลูกประมาณประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้เอาคุณพ่อลองลองถามมึงจะจะถามตัวไหนกันว่า <laughs> ได้ได้ได้ไว้ทุกวิธีครับคุณเพราะว่าไอ้มันเฮ็ดหลายปีนะประสบการณ์มันก็เลยหลายนะคุณพ่อคือคำเก่านะผมก็เลยอยากให้คุณพ่อถามบ้าง
ครับ
ผมออกช่อง YouTube ดูอย่างนั้นคุณพ่อ
<chuckles> ครับ
เขาบางครั้งเนี่ยเขาจะว่ามันวนไปวนมา
ก็คือในในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คือในตลาดตอนนี้คือเขานิยมปลูกอะไรกันส่วนใหญ่ความต้องการของลูกค้า
เอออันดับหนึ่งเลยผมมองว่าเดี๋ยวนี้หงตวนสือคุณพ่อเพราะว่าไอ้รสชาติที่คุณคือคุณพ่อซิมเมื่อกี้อยู่ด้านเทิงน่ะหงตวนสือนี่รสชาติมันก็แซ่บพร้อมนะแล้วแล้วมันก็ปลูกง่ายดูแลง่ายบัดเทื่อนี่มันผลผลิตมันมันออกต่อเนื่องนะผมว่านะ
ครับ ครับอืม
ไอ้ลูกค้าที่มาสวนที่เอาหลายๆก็คือหงจวนสือนี่แหละครับผม
ครับ
ผมถึงบอกว่าถ้าไผกล้าปลูกหงจวนสือนะปลูกที่เดียวนะปลูกพร้อมกันเลยนี่อย่างน้อยนี่ร้อยต้นนี่ปีหนึ่งเขาได้เงินหลายเด้คุณพ่อถ้ามันออกลูกนี่เพราะว่ามันขายถูกสุดเนาะคุณพ่อกิโลละหกสิบบาท
แล้วระหว่างรสชาติหงจ้นสือกับหงเปาสือนี่มันต่างกันไหมพ่อ
เอ่อต่างกันอยู่ครับไอ้เพิ่นมีคำกล่าวไว้ว่าไอ้หงเปาหงจวนสือนี่ว่าแซ่บแล้ว หงเป่าสือนี่แซ่บกว่าหั้นอีก
อืม
ไอ้เนื่องจากว่าเนื้อเขาเป็นผู้ดีแล้วเมล็ดจะบ่ค่อยมีนะครับคุณพ่อมันจะแบบยำเข้าไปแบบง่ายๆเลยนะครับผมมันจะหวานกรอบแล้วก็อมเปรี้ยวนะยำเข้าไปแบบง่ายๆมันเป็นอรรถรสกว่ากันนะ
อืม
ไอ้หงจวน
คือเหมือนกับถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าเนื้ออ่อนกว่าก็แสดงว่ามันมันเนื้อมันจะฟูกว่า
แม่นครับผมเนี่ยคือ
ใช่ไหมหงเป่าสือเนื้อจะฟูกว่าหงจ้วนสือ
ครับผมถูก ฟูก็บ่ถึงกับนิ่มเนี่ยคุณพ่อแบบแบบฟูแล้วมันกรอบนะ
ครับ
มันไอ้คล้ายๆหมากเชอร์รี่หรือหมากหยังมันมันได้ได้อรรถรสกว่ากันนะคุณพ่อ
อืม แต่ถ้าหงจ้วนสือนี่คือเนื้อจะแน่นกว่า
เพราะไอ้ ครับผมถูกถูกต้องเลยครับเนื้อจะแน่นกว่าแต่ว่าถ้ามันสุกได้ที่ถ้าต้นอายุสามปีเนื้อของเขามันก็จะนิ่มเหมือนกันในแบบจะกรอบแบบได้อรรถรสบ่บ่ถึงกับแน่นเลยนะ
ครับ
บ่คือไอ้หมากสีดาบ้านเราเนาะครับคุณพ่อ
ครับ
หมากสีดาบ้านเรามันจะแข็งๆนะไอ้เมื่อก่อนนี่บางครั้งนี่บางลูกค้านี่เขาเคยกินหมากสีดาแบบกิมจูนำตลาดนะเขากินเทื่อเดียวนี่ทำให้บ่อยากหมากสีดานี่ตลอดชีวิตเลยเขาว่ามันเพราะว่าเขาปลูกจำนวนหลายแล้วมันมันเปรี้ยวเนาะครับคุณพ่อเนาะแต่ว่าเราปรุงรสให้มันหวานได้เดะแต่ว่าตัวนั้นเขาขายปริมาณส่งพ่อค้าคนกลางบ่อยากหมากสีดาตลอดชีวิตเลยไอ้นี่น้องผมว่านะบ่เทื่อได้มากินบักไส้แดงแล้วทำให้ติดใจหมากสีดานะทำให้อยากมาเพราะว่าไอ้อรรถรสมันได้กว่ากันนะคุณพ่อ
อืม ครับ ครับ ครับ
ถึงหงจวนสือมันจะเนื้อแน่นแต่ว่ามันบ่ถึงกับแข็งเลยนะคุณพ่อ
ครับ
ได้อรรได้อรรถรสกว่ากัน
อืม
ไอ้ขอขออนุญาตมามาต่อด้านด้านนี้คือคืนจักหน่อยก็ได้เด็ดเด็ดออกครับผมถ้ามันติดจังมาต่อให้มันสลัดหน่วยจั่งใดมันก็เหลือนะเพราะว่ามันมันหลายแรงนะ
มันไหล
เราบ่เอามันหลายปานนี้อยู่แล้วนะ
ครับ
ไอ้มื้อนั้นมุกดาหารเพิ่นมาโอ้มันคือหลายแท้ถ่ายรูปไว้แหน่ถ่ายรูปไว้แหน่มันว่าหงเป่าสือจั่งใดมันคือหลายแท้เนาะติดหน่วยนี่ขนาดแดดร้อนๆนี่
แม่นโอ้ถ้าเอาไว้เอาไว้เบิ้ลนี่มันก็กิ่งมันสิหัก
ครับผม ครับผมกิ่งมันจะหักแล้วหน่วยมันก็จะบ่แซ่บได้เต็มที่นะเพราะว่าเราเราขายเองเราต้องการให้มันแซ่บนะคุณพ่อใบมันต้องหลายมันจั่งค่อยนี่นะซุมพวกนี้ถ้าตอนต้นน้อยต้นน้อยนี่ต้นมันนานใหญ่เลยคุณพ่อแบบมันถูกตัดขาตัดแขนหน่อยมันนานพุ่งใหญ่
ครับครับอืม
แต่ว่านี่ผมก็เลยตอนนะ
แล้วโดยปกติแล้วคือเขาจะถ้าจะเอามาทำแม่พันธุ์เนี่ยมันน่าจะอยู่อายุประมาณต้นแม่ประมาณกี่ เป็นปีไหมพ่อ
บ่บ่ไว้ถ้าเป็นเสียบยอดนี่ปลูกแล้วว่าแต่มียอดนี่เขาเขาขยายเลยครับผม
เอามาเอามาขายได้เลยแต่ถ้าตอนนี่อย่างน้อยต้นแม่นี่น่าจะเป็นปีไหม
ครับผม ไอ้ บ่บ่คือกันครับผมว่าแต่ว่าแต่ลำใดแต่ว่าเราอย่าตอนหลายตัวนี้มันตอนหลายซื่อมันตอนหลายให้มันเหลืองามไว้บ้างเพราะว่าเดี๋ยวมันก็พุ่งออกมาของเขานะ
ครับ
มันจึงคุ้มค่าขนาดต้นน้อยๆนะเราขายแค่หน่วยมันต้นหนึ่งนี่เราก็ได้เงินหลายบาทแล้ว
อืม
ไอ้หน่วยมันขายง่ายเด้อคุณพ่อหมู่บ้านเนี่ยผมออกเริ่มน่าจะรวมรวมยี่สิบกิโลนี่ขายคราวเดียวเด้อคุณพ่อ
ใช่ไหมครับ
บักหงยอดเสือนี่ขายง่ายนะมักสีดาไส้แดงมันขายง่ายส่วนต้นนี่หงเป่าสือมีแต่พันธุ์ดีเราก็เลยบ่ย้านมันกลายพันธุ์นะไอ้นี่หมอหน่วยมันหลายเกินไปนะ
ครับ
ต้นน้อยๆบังคับขนาดต้นนี่ถึงหน่วยหลายแล้วเราก็ตอนมันก็มีเด้ครับคุณพ่อ
ครับ
ซุมนี้นะ ซุมนี้ตอนหลายไอ้หากหากใกล้จะออกแล้วล่ะเพราะว่ามันกิ่งแก่กิ่งมันเริ่มแก่แล้วหากหากเริ่มจะมีแล้ว
คือแสดงว่าคือตอนที่พ่อเริ่มตอนเนี่ยคือพ่อก็เอาตั้งแต่ที่
ครับผม แม่นแม่นครับผม
แบบนี้อันนี้คืออายุมันจนแบบ
แม่นครับผม แม่น
มันแก่ขึ้นมา
มันก็มันจะจะแก่ขึ้นมาแก่ขึ้นมาจึงบ่จำเป็นต้องไปเอาห้อยต่อไอ้เขียวอ่อนต่อเขียวเข้มเขาเราขยับไปหน่อยก็ได้
ครับ
หากมันแห้งออกเร็วนะแต่ว่าถ้าอยากให้หากออกเร็วอีหลีควรกิ่งถิ้มไว้อาทิตย์หนึ่งเลยครับผม
อืม
ถ้าบ่มีเวลานี่ควรเราหุ้มเลยก็ได้อยู่ที่เขาเอาต่อเขียวอ่อนต่อเขียวเข้มนะครับผมจะหุ้มเลยก็ได้
อ่า คือเอาเอาช่วงที่มันที่อ่าสมมติว่าอย่างนี้ที่ตออ๋อที่
ครับผม ครับผม เดี๋ยวบ่บ่ทราบว่าไอ้ง่านี่มันจะออกยังนะเพราะว่าไอ้ส่วนมากขุยมะพร้าวมันจะแห้งก่อนนะครับคุณพ่อ
อืมอ๋อ
นี่ไอ้ไอ้นี่หากของเขานะขนาดเอาเราเอาตัวนี้ใส่จั่งค่อยบ่ได้ลงทุนหลายเราจั่งค่อยขายถูกได้บางเทื่อนี่เราก็บ่ได้ใช้งบประมาณหลายนะคุณพ่อ
ครับแล้วถ้าเกิดว่ามันแห้งอย่างนี้เราทำไงพ่อ
ไอ้หากมันมีแน่แล้วไอ้ถ้าเราไปซำเองนี่ถ้าเราไปซำเองนะครับคุณพ่อทำซำนี่มันติดแต่ว่าถ้าลูกค้าเอาไปซำนี่มันบ่ติดนะคุณพ่อจั่งว่าไอ้บะบางหม้องนี่เขาซื้อไปแล้วเขาส่งไปจั่งซี้แล้วเขาไปซำมันบ่ติดมันมันตายนะคุณพ่อเนื่องจากว่าหากหากมันยังบ่หลายนะคุณพ่อนี่นะ
อืม
แม่นแต่ว่าบางเทื่อนี่คนซำนี่เขาบ่รู้ว่ารากน้อยรากหลายส่ำใดนะเขาไปได้แล้วเขาซำเลยมันมันบ่ติดนะแท้นะ
แล้วต้องทำยังไงพ่อ
ไอ้ถ้ามันเป็นจั่งซี้นะครับคุณพ่อถ้ามันเป็นจั่งซี้เราแช่น้ำไว้จักสองสามคืนซะก่อนให้รากรากมันแก่แห้ง
คือเราเอาอย่างนี้ไปแช่ไว้เลย
ให้มัน ครับผมแช่น้ำไว้ก่อนให้มันละลายไอ้ผู้เขาซำเป็นนะครับคุณพ่อถึงมันมีรากน้อยน้อยนี่ถ้าเกิดว่าเขาเห็นเอาไปเขาไปเข้าอบนี่เขาก็มีวิธีเฮ็ดให้มันติดได้นะคุณพ่อ
อืม
แต่ว่าถ้าเกษตรมือใหม่แล้วเอาไปแล้วมันมันบ่ติดนะคุณพ่อแม่นครับผมไอ้โดยเฉพาะสายเสียบนี่เมื่อแต่มีรากน้อยน้อยนี่เขาบ่ย้านสายเสียบเพราะว่าเขาเสียบยอดนี่เขาไปถุงอบอยู่แล้วนะเขาไปอบมันก็ติดนะครับคุณพ่อ
อืมใช่ ครับ ไปปุ๊บเอาแค่เฉพาะตุ้ม
ครับ ครับผม
แล้วตรงนี้แล้วเราดินเราเราเอาดินมาปก
ครับผม
อย่างนี้
ครับผม
เป็นอย่างนี้ได้
ถ้าเราดูนี่เราคอยเติมดินเข้าไปเรื่อยๆก็ได้
อืมครับ
ไอ้แบบต้นบักสีดานะครับคุณพ่อถ้าเติมดินนี่มันสิสร้างรากขึ้นมันขึ้นมาเองเด้คุณพ่ออยู่แถวนี้นะ
อืมครับ
แห้งหลายแห้งหลายขึ้นไปเรื่อยๆไอ้ต้น
ก็แสดงว่าถ้าอย่างนั้นในเบื้องต้นเนี่ยคือ
แม่น แม่น
ถ้ายังยังมันยังยังร้อนยังแรงแบบเนี้ย
แม่น
คือเราปลูกปกติไปเลย
แม่นได้
แล้วเราก็ค่อยๆดู
แม่นแต่
เหมือนใส่ดูแลมันเพิ่มเติม
ครับผมแต่ว่าขึ้นทีละหลายบ่ได้นะคุณพ่อมันจะหายใจบ่ได้ไว้เพราะว่ารากมันอยู่
อ่าอ่า ครับ
ไอ้คือกันกับโคมฟางนี่ที่เขาว่าไอ้คลุมมิดเลยบ่ได้เขาย้านมันหายใจบ่ได้นะ
ครับ
เราคอยเติมทีละหน่อยได้แบบนั้นต้นไม้แฮ่งงามแต่ว่าไอ้ข้อเสียของมันนี่เราสิดูปานนั้นบ่ล่ะเด้อเนี่ยผม
อ่าฮะ ครับ ครับมันก็เหมือนกับว่าสมมติว่าเอ่อระระระดับดินมันอยู่มันอยู่แค่นี้เราลดน้ำไปดินมันก็ย่อยสลายไป
แม่นครับ แม่น แม่น ครับผม แม่นครับผม
ปุ๊บเราก็เติมกลับมาให้มันแค่เดิมเท่าเดิมถูกไหมครับ
แม่น แม่นครับถ้าถ้าเราดูเติมนี่แบบนั้นแฮ่งดีคุณพ่อแต่ว่าเราสิมีเวลาเติมบ่
มันจะมีเวลาหรือเปล่า แรกๆก็พูดได้เพราะว่ามันยังน้อยอยู่
แม่นบ่ แม่นครับผม แม่นนะ แรกๆมันพูดได้เราสิเติมมา
<laughs>
ผมมีหลายแล้วผมว่าจะเติมผมยังบ่ได้เติมเลยมันบ่มีเวลาเติมครับครับผม
ใช่ไหมครับไม่มีเวลา <laughs>
ว่าจะเติมแล้วบ่ได้เติมครับผมแต่ว่าถ้าเติมได้นี่เป็นการดีแล้วก็ให้มันเหลือจั่งสิได้ดีเพราะว่าถ้าหน้าฝนนี่ถ้าหน้าฝนนี่เราต้องเฮ็ดให้มันจั่งซี้เนาะเพื่อ
ครับอืม ครับ
เพื่อไว้มันนี่ให้มันหายใจหน้าฝนเนาะแต่ว่าถ้าหน้านี่เดี๋ยวมันมันก็หายใจได้อยู่ดอก
ครับ
แต่ถ้าเราจั่งซี้มันมดมันก็บ่ค่อยมีให้ให้โคนมันสะอาดจั่งซี้เนาะ
เออแล้วพูดถึงว่าพวกมดหรือเพลี้ยแป้งอะไรพวกนี้เนี่ย
แม่น ไอ้
สำคัญมันมันเยอะไหมครับพ่อ
สำคัญเนี่ยแต่ว่าไอ้เพลี้ยแป้งนี่เราฉีดน้ำอยู่เป็นประจำมันก็เลยบ่มีนะไอ้ไอ้ถ้าเรารดแต่มินิสปริงเกอร์อยู่นี่ไอ้ไอ้ยิ่งหน้านี่นะเพลี้ยแป้งนี่หลายครับอยู่เทิง
อืม
ไอ้แต่ว่าไอ้ถ้าถ้าหน่วยมันหลายแล้วผมบ่ได้ฉีดน้ำเลยย้านบักสีดามันเชื้อราเราพ่นเชื้อ บี เอ แทนนะครับผม เชื้อ บี เอ มันก็เลยแบบไปกำจัดเพลี้ยแป้งฉีดแล้วมันก็หลุยลงมาเลยก็มี โรคก็เลยบ่ค่อยมีแต่ว่ามดนี่กันบ่ได้ครับผมมดมันก็ยังมีแหน่อยู่นะ
แล้วเราทำเราจะทำยังไง
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่บ่ได้มีมีก็อย่ามันครับผมเพราะว่าไอ้บางทีนี่อยู่นี่นะมดมันเต็มอยู่นี่ แต่ก็บ่มีผลต่อมักสีดาเพราะว่าเรามัดแน่นอยู่นะมัดขวดมันเพราะว่าเราเฮ็ดปลอดสารมันมันก็เลยมีเนาะ
อืม ครับ
ก็ก็ยามันก็เลยบ่แย่
อืม
มันมีบ่หลายมันเริ่มเบาบางนะคุณพ่อบ่บ่แม่นถึงกับหลายคือว่านะ
มันก็ อยู่กับ
แม่นครับผม
ตรงนี้ด้วยถ้าตรงนี้มันดี
ครับผม ครับผม
รากฐานมันดีแล้ว
แม่นครับคุณพ่อ
ไอ้พวกวัชพืชอะไรพวกไอ้พวกศัตรูพืชมันก็ไม่ค่อยมา
แม่น แม่นครับผมคล้ายๆมันสร้างภูมิคุ้มกันในตัวของมันเอง คือเมื่อก่อนคือกันคุณพ่อไอ้เมื่อก่อนนี่ผมไอ้ฉีดพวกนี้แล้วใส่ผมใส่ซันไลต์หรือสารจับใบเนาะคุณพ่อ
ครับ
ไอ้ใบมันนี่นะคุณพ่อ มันสิบางนะมันสิบ่มีเซลล์บางเทื่อนี่โรคมันสิเป็นเร็วนะเนื่องจากใบใบมันบ่มีภูมิคุ้มกันนะ
ครับ ครับ
ไอ้เซลล์น้อยๆที่ภูมิภูมิคุ้มกันมันหายไปนะ
อืม
บางเทื่อเราเซาใส่ตัวนึงคล้ายๆใบมันหนาขึ้นมาแล้ว
ครับ
มันก็สิมีภูมิคุ้มกันมี พวกมีแมลงนี่มันก็บ่มันก็บ่เท่าใดนะ
ครับ
เพราะมันก็ป้องกันคือกันกับคำเดียวกันกับที่คุณพ่อว่ามันต้นมันสมบูรณ์แล้วมันมีภูมิคุ้มกันตัวนี้นะ
อืมครับ
มันก็สิมีภูมิคุ้มกันของมันในระดับหนึ่งนะ
ครับผม
ตัวนี้มันก็เลยเป็นการดีนะ มีก็อย่ามันแต่ว่าไอ้ ถ้าสมมุติว่าเรามีมีมดอยู่ในนี้เราใบก่อนมาฉีดนี่บ่ได้เด้คุณพ่อต้นไม้เราก็ตายเนื่องจากยามันแห้ง
ครับ
แต่เขาฉีดต้นมะไล่อยู่ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวยังตายเลยคุณพ่อ
<laughs> ใช่ครับ
เอาใบก่อนนี่ฉีดนะ
ต้นนี้ประมาณกี่ปีพ่อต้นนี้
เออต้นนี้หลายหลายปีแล้วเด้คุณพ่อมันต้นมันสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ก็มีนะ น่าจะหลักสี่ปีแล้วล่ะมั้ง
อืมแต่คือพุ่มมันอยู่แค่เนี้ยเพราะว่าคือพ่อตัดแต่งกิ่งให้มันอยู่ไม่ไม่สูงมาก
นี่ แม่นครับผม ไอ้ รากมันบ่แน่นก็มีได้เห็นบ่คุณพ่อ
เนี่ยครับ อืม
เราต้องค้ำถ้าถ้าหน่วยมันหลายนะ แต่บางปีนี่มันล้มลงมาเลยนี่เราจับขึ้นมันก็ยังอยู่คือเก่าอยู่
แล้วถ้าหน่วยเวลามันมันมันใหญ่ขึ้นไปเนี่ยแล้วเวลาพ่อฉีดน้ำเนี่ยมันจะมีผลอะไรกับหน่วยไหม
เออมีมีมีแหน่อยู่ครับคุณพ่อแต่ว่าเราเราบ่ฉีดแรงนะเพราะว่าที่แรกนี่ผมบ่รู้นี่ผมรดเปียกเลยมันสีดาใหญ่แล้วมันเป็นเชื้อรานะคุณพ่อไอ้เนื่องจากน้ำมันเปียกอยู่นี่
อืม อืม
แต่ก่อนนี่ผมบ่รู้ตัวนี้นะผมไปถามส่วนใดนี่เขาก็บ่ค่อยบอกตัวนี้นะก็ผมอยากบอกผู้อื่นเนาะ
ครับ
เราก็อยากรู้ว่ามันเขาฉีดน้ำจั่งใดน่ะเนาะ เรามาเจอปัญหาแล้ว
แล้วแล้วแล้วเราแล้วตอนนี้คือเราฉีดคือก็คือแบบฉีดผ่านๆหรือให้มันฝอยมากขึ้น
ครับผม ไอ้ ไอ้สีดน้ำธรรมดาเนื่องจากมันแห้งเฮาบ่สีดตัวนี้อยู่แล้วเฮาพ่นพ่นบักไอ้นั่นเอานะแทนแทนการสีดนะ
อืม แต่น้ำคือเราก็แบบฉีดข้างล่าง
สีดข้างล่างแต่ว่าเอามันกระจายหลายคุณพ่อ
เอากระจายคือฉีดฉีดรอบฟางนี้
ก็จะ แม่นครับผม
อ่าฮะ
แห้งกระจายหลายนี่แห้งต้นไม้แห้งใหญ่เร็วเด้อคุณพ่อให้มันกระจายทั่วเลยจัง
ครับ
แบบบัดเทื่อนี้นะไอ้ที่คุณพ่อถามว่าไอ้ดินดินเสมอเฮาปลูกได้บ่แต่ดินเสมอนี่บางสวนเขาปลูก แห้งง่ายโตระบบพ่นน้ำเฮาปลูกแล้วคล้ายๆคือเขาปลูกข้าวโพดนี่นะคุณพ่อคล้ายๆให้น้ำมันไหลไปเองเพราะว่าถ้าต้นไม้มันใหญ่นี่ ที่รากมันอยู่แถวนี้แล้วรากมันหากินเองนะบ่จำเป็นต้องถือไปถือเหงามันนะ
ครับ อืม
เขาปล่อยให้มันถือซุมนี่มันมันเฮ็ดงานง่ายนะ
ครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้หน้าฝนบางทีดาเฮามันจะจืดซื่อๆนะแต่ว่าการทำงานนี่ง่ายแฮงนะถ้าขุดปลูกเลยนะนี่คุณพ่อถ้าถ้าพื้นที่คือจังซั่นเนาะ
ครับ
พื้นเสมอบ่ต้องไปปรับบ่ต้องไปไถอิหยังมันเลยจังซั่นนะขุดขุดปลูกเลยนั่นน่ะ
ครับ
ผลมันก็สูงอยู่แล้วนะคุณพ่อ
ใช่ครับใช่
เฮ็ดงานง่ายพร้อมบ่จำเป็นต้องไปลงทุนปลูกนะเพราะผมไปเห็นบางหม้องแล้วเราต้องไปไถต้องไปตีดินมันเบิดเงินหลาย ขุดลงปลูกได้เลยนะคุณพ่อ ปลูกง่ายๆเลยนี่ผมผมปลูกได้เลยเนาะแต่ว่าคือส้มนี่ผมผมจับตั้งเอานะตั้งทั้งหญ้านะคุณพ่อเอาเอาดินอุบนะ จับตั้งทั้งหญ้าก็ได้นะ บางนี้ บางนี้แดงแดงรัตนะเดี๋ยวคุณพ่อไอ้ต้นแม่พันธุ์ของเขานี่ต่อ
แล้วอย่างที่ใบมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นอะไรเพราะ
ไอ้แมงมันกินนะครับเขาแก้ไขบ่ได้นะแม่นไก่กระยามันนะ
แมงกิน อืม
แดงรัตนะผมตั้งต้นแม่พันธุ์ในตอสุโขทัยอยู่ข้างล่างนี่ ผมเอามาเอามาจากพวกกันอะไรจะจะโดนอะไรนี่ ตอนนั้นเขาซื้อต้นแม่พันธุ์มันนี่ต้นละสามพันหมดเลยคุณพ่อผมขอแบ่งก็จากเขามานะตอสุโขทัยอยู่ข้างล่างครับ
อืม ครับ
สองต้นนี่นะ
อืม
ต่อไปนี่ผมก็จะตอนแต่ว่าที่ถ้ารับประทานหน่วยของเขาก่อนนะ
<laughs>
โอ้ผมจะขออนุญาตพาไปเบิ่งไอ้ ต้นไอ้ศรีสะเกษเบอร์สามคุณพ่อที่มันดกแห้งนะต้นนี่นะอยุธยาเบอร์หนึ่งเนาะครับคุณพ่อใบหน่อยเรียวยาวคือต้นนั้นนะ
ได้ครับ ครับ
อยุธยาเบอร์สองเนี่ยสีมันจะเขียวนะเขาก็เลยบ่ค่อยนิยมออกมาขายนะผมก็บ่มีคือกัน ส่วนอยุธยาเบอร์
ผลเป็นสีเขียว
ครับผมน่าจะสีเพราะว่าใบมันก็สีเขียวนะครับผมบอก
อ๋อ
แล้วบ่เทื่อนี้อยุธยาเบอร์สามนี่ ใบแดงแต่ว่าลักษณะใบมันสิคือกันกับหงส์เป่าสือนะหน่วยมันก็คือกันในคุณพ่อ
แต่สีแดงแต่ใบเป็นแดง
ของผม ครับผมของผมก็ได้รับประทานหน่วยหนึ่งแล้วแต่ว่าเนื่องจากหน่วยแรกมันมันยังบ่แซ่บปานใด
อืม
แต่ว่าไอ้อยุธยาเบอร์หนึ่งนี่ผมรับประทานหลายหน่วยแล้วมันแซ่บตั้งแต่ที่แรกเลยนะ
ครับ
ผมก็เลยชอบเลยแล้วก็ไอ้แดงสตรอเบอรี่นะ เมล็ดมันหลายนี่ผมรับประทานได้สองหน่วยแล้วมันก็ยังบ่แซ่บปานใดผมก็เลยว่าอายุ ที่สวนผมอยุธยาเบอร์หนึ่งมันยังส่วนไอ้ศรีสะเกษเบอร์สามนะคุณพ่อ
ครับอันนี้
ไอ้นี่ใบใบด่างเนาะไอ้
ใบด่าง
ไอ้นำเข้าจากไต้หวันเหมือนกันในหน่วยหน่วยเขาจะจะด่างกันในคุณพ่อ
อันนี้พันธุ์อะไรเพราะชื่อพันธุ์
ชัยจริงฝรั่งใบด่างชัยจริง เป็นสีขาวแต่ว่ามันหังแสบนะคุณพ่อ
เป็นไส้ไส้ขาว
ครับผมไอ้เมื่อนั้นหัวหน้าที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เทศบาลเนี่ยนะเพิ่น ได้มาทดลองชิมนะเพิ่นว่าอร่อยมากเลยนะเพิ่นก็เอาต้นต้นพันธุ์ไปปลูกกันนะ
อืม ใช่ไหมครับ
ต้นพันธุ์นี่ผมตอนอยู่นี่แหละ ใบด่างชายหญิงแต่ว่าสีขาวครับตัวนี้นะ ขออนุญาตมาเบิ่งไอ้ไอ้ ไอ้ส่วนส่วนต้นนี้คุณพ่อไอ้ สีมันนี่สิคืออยุธยาเบอร์สามแต่ว่าบ่แม่นชื่อว่าแดงลูกหงส์นะครับตัวนี้นะ เพราะว่าสิคืออยุธยาเบอร์สามอยู่นี่มีสามสายพันธุ์ไอ้ม่วงจักรพรรดิตัวหนึ่งใบมันคือกันเขาแยกบ่ออกดอกของคุณพ่อ ถ้ามึงถือตัวนี้แดงลูกหงส์ครับผม ตัวนี้ไอ้ศรีสะเกษเบอร์สามนะคุณพ่อ
ศรีสะเกษนี่ใบก็จะเรียวยาวเหมือนกับเอ่อหงจ้วน
เดี๋ยวเนี่ย แม่นครับผมน้อยน้อยมันก็เลยดกนะครับผม
แต่ อ่าแต่ถ้าเกิดอันไอแดงอยุธยานี่ใบก็จะกลมเหมือนกับหงเป่า
มัน ครับผมการดูแลมันก็ มันเป็นพันธุ์หลักมันก็สิยากคือหงเป่านะแต่ว่าตัวนี้มันสิคือหงจวนนั้นมันน้อยแล้วมันก็ดกนะคุณพ่อ
ครับ
มันก็เลยเห็นน่าจับตามองต่อไปนะ
อืม
ส่วนรสชาตินี่ผมยังยังบ่ได้รับประทานก็เลยบ่อธิบายแต่ว่าแต่ว่าใกล้แล้วครับคุณพ่อ
ครับ
เดี๋ยวนี้ที่สวนนี่อยุธยาเบอร์หนึ่งนี่ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะ
ใช่ไหมครับ
ครับผมอยู่สวนนะ แต่เขาก็ว่ามี
แต่ทำไมผมเห็นในนั้นส่วนใหญ่สวนแต่ละสวนที่ปลูกจะเป็นเบอร์สามอยุธยาเบอร์สามซะส่วนใหญ่
ไอ้มัน ครับผม แม่นครับผมไอ้เบอร์หนึ่งนี่คนบ่ค่อยรู้เลยนะครับผม
ใช่ไหมครับ
ไอ้ผมก็ บ่อยากได้เดะที่แรกนี่เขาให้มาซื่อๆเด้ครับผมต้นนั้นนะ
ครับ
นี่คือเมื่อก่อนนี่แดงสตรอเบอรี่ครับผมเพราะว่าไอ้ ตอนนั้นต้นพันธุ์เขาแพงกว่าหมู่เมื่อปีที่แล้วต้นละพันนะเสียบยอดน้อยๆนะครับ
ครับ
ไอ้ต้นแม่พันธุ์นี่ผมตอนดูจนจนโทรมหมดแล้วนะครับ นี่หลังจากเขาตอนแล้วตอนแล้วเขามาปลูกนี่นะครับผมก็ได้รับประทานหน่วยเขาเลยเลยนะ แดงสตรอเบอรี่นะ
อืม อ๋อนี่คือพ่อมีต้นเดียวแล้วพ่อก็มาตอนแล้วคืออันนี้คือส่วนที่ขยายออกมาแล้ว
ครับผม ครับผม ส่วนนี้ขยาย ถึงเขาจะบ่แซ่บนะต้นพันธุ์เขายังแพงอยู่ก็เลยยังบ่ยังบ่ฟันธงก็ก็ยังสิเอาไป รับประทานหน่วยเขาก็คักอยู่ผมว่ามันน่าจะแซ่บเขาจึงค่อยขายแพงนะ
ครับ
มันยังเป็นพันธุ์ใหม่อยู่นะ
อืม
แดงสตรอเบอรี่เพราะว่าหลายๆส่วนนี่เขาว่ามันเป็นพันธุ์ที่น่าจับตามองอยู่นะเมล็ดมันจะหลาย หลายกว่าอยุธยาเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับ
นี่เด้หน่วยมันดกกันนะคุณพ่อนี่
อืม
เห็นหน่วยของเขาบ่นี่ขนาด
ครับ
ต้นนี่น่าจะประมาณสี่ห้าเดือนเนี่ยคุณพ่อ
ใช่ไหมครับโอ้
มัน ต้นนี้แหละผมก็ได้รับประทานหน่วยเขาแล้วนะ
ใช่ไหมครับ
ต้นนี้นะก็ยังตอน ตอนเอาไปปลูกแยกกันจากนี้ก็หลายแล้วคุณพ่อ แยกเอาไปปลูกก็หลายตอนบ่ติดก็หลายคุณพ่อ
อืม
บ่แม่นตอนเราติดเลยเดี๋ยวไม้แดงมันตอนติดยากนะผม
ใช่ไหมครับ
ครึ่งหนึ่งถ้าถามว่าหลายกว่านะ
ผมถึงว่าคือส่วนใหญ่คือเห็นต้นพันธุ์ที่เขาขยายขายเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเสียบยอดซะส่วนใหญ่
ครับผม เสียบยอด เสียบยอดมันมันเร็วดีนะครับพ่อ อบยี่สิบเอ็ดมื้อ แต่ว่าบางนี่เสียบยอดกลางแจ้งนะคุณพ่อนี่สตรอเบอรี่ต้นแม่เขานี่หงเป่าสือต้นนี้คือกัน ต้นนี้เสียบ เสียบสามยอดผัดดันติดทั้งสามยอดเลยต้นแม่นี่หงเป่าสือ
อืม
ต้นนี้ แดงสตรอเบอรี่ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นหนึ่ง เสียบยี่สิบกิ่งนี่ตายเบิดคุณพ่อติดกิ่งเดียวนะ
อืม
เพราะว่ามันเฮาบ่แม่นสายเสียบเฮาบ่เก่งแต่ว่า ตัวมันติด ที่แนมเห็นนี่สิภาคภูมิใจให้ลูกค้าเบิ่งตัวมันติดตัวมันบ่ติดนี่นับบ่ได้คุณพ่อ
<laughs>
ไอ้
เออ
อยู่ในติดอยู่ในเดียวกันนี่
อืม
ไอ้ต้นต้นแม่เขานี่หงเป่าสือเลยครับคุณพ่อ
ครับ
แต่ว่าที่เสียบนี่หงจวนสือต้นนี้ได้ปีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันมันเสื่อมกันนะคุณพ่อ
อืม
ผมได้รับประทานหน่วยเขาแล้วนะ หงเป็นหงจวนสือนี่แสบอยู่คุณพ่อ แต่ว่าต้นนี้ศรีสะเกษเบอร์สามนะคุณพ่อ
ครับ จ่อกิ่งนี้เอาศรีสะเกษเบอร์สาม
ครับ ครับผมไอ้ไอ้ไอ้งานนี่นะครับผมไอ้ แอดโจแอดเมนกรมปลูกฝรั่งสายพันธุ์ใหม่เพิ่นมาเสียบยอดให้นะครับผมผมก็เลยต้องกราบขอบพระคุณมันอยู่ครับผมเพราะว่าเพิ่นมาเยี่ยมชมสวนผมเลยให้เพิ่นเสียบเป็นที่ระลึกไว้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นผลงานของเพิ่นเลยนะครับผม
อืม
<laughs> ส่วนตัวนี้นะครับผมอยุธยาเบอร์สามผมมันมีมันมีหลายพันธุ์นะครับผม แล้ว ส่วนตัวนี้นะครับผมที่เสียบบ่ติดนี่บ่บ่ต้องนำเลยคุณพ่อนี่หลายครั้งนี่เห็นบ่แต่ว่าตัวมันติดก็มีเลยคุณพ่อนี่ก็ถือว่าโชคดีไปนะ
ครับ ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ติดก็มี ในต้นเดียวนี่ไม่ไม่หลายพันนะคุณพ่อเฮ็ดเหล็กมันมันหมด
พอแล้วที่เป็นในที่ห่อแล้วที่เป็นเหงื่อแบบนี้เนี่ยมันมันมีผลอะไรกับ
บ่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 มีคุณพ่อเพราะว่ามันจะมีเบิดเพราะว่ามันจะเหือมันจะเกิดจากการคายน้ำของมันนะ
ลูกไหม อืมอืม
เหือของมันเนี่ยบ่เป็นไอ้นี่ศรีสะเกษเบอร์สามนี่ ในขณะเดียวกันเฮาตอนแต่ว่าเฮาสิได้รับประทานหน่วยเขาตัวนี้นะ
อืม
ที่หน่วยพร้อมเพราะว่า จากต้นแม่ของเป่าสือมันส่งเร็วนะคุณพ่อมันก็เลยขยายใหญ่เร็วนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเฮาเสียบยอดนี่เฮาได้หลายเลยเนี่ยนี่สายเสียบมืออาชีพนี่เพิ่นจะได้หลายต้นเลยนะไอ้คอละต้นเลยนะเพิ่นเสียบนะ
อืม อืม
จังว่าแดงรัตนาต้นละ สามพัน เพิ่นกล้าซื้อเพราะว่าไอ้เพิ่นเสียบเพียงต้นนึงอย่างนี้ในคอเพิ่นเสียบคอเดียวมันก็เลยขยายได้หลายต้นนะ
ครับ
เสียบมาต้นนึงแล้วมัน ซื้อต้นละ สามพัน นี่เพิ่นไปเสียบมันก็เกินคุ้มแล้วนะเพราะว่าสายเสียบมืออาชีพนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเก่งอยู่แล้วนะ
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเราไปเสียบเนี่ยอาจจะตายจังซี่นะ
ครับ
ผมก็เลยเสียบมันมันผมเสียบมันนี่ประมาณยี่สิบกว่ากิ่งหมดนี่อยู่นี่คือว่าบ่ติดจะกิ่งนะคุณหมอติดกิ่งเดียวเลยนะ
อืม
เฮาก็เลยตัดออกมาเทื่อนี้พลังพลังมันก็เลยไปเร็วนะคราวเดียวเนี่ยมันก็เลยเริ่มใหญ่นะ จักหน่อยนี่มันก็สิเป็นพันธุ์นี่เลยนะต่อไปนะ ดีกว่าไอ้ตอขี้นกอยู่ทางล่าง ตัวนี้นะเพราะว่ามันมีตออยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเรามีเวลานี่เราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นพันธุ์อื่นได้เลยเด้อคุณพ่อเปลี่ยนให้มันเป็นพันธุ์แดงก็ได้นะ สายเสียบเพิ่นยังค่อยเฮ็ดเก่งตัวนี้นะ
ครับ
ไอ้สายจรนี่บ่ค่อยเก่งตัวนี้เพราะมันเนี่ย ติดแบบฟูกแต่ว่าก็ติดหลายอยู่นะคุณพ่อ หน้าฝนมันยังค่อยติดเร็วหน้าหน้านี่ยากติดแน่อยู่คุณพ่อ
ครับ
ถ้าเฮาสิติดเฮาเฮ็ดเฮ็ดทางมันหลบแดดเดินมานะมันจะมันจะไปเร็วนะ ไอ้นี้แดงรัตนะเนาะผมตั้งต้นแม่พันธุ์ไว้หลายตัวนี้หงจวนซื้อคุณพ่อ หงจวนซื้อเดี๋ยวนี้เริ่มหลายเด้เมื่อก่อนนี่ ชั่วโมงนี้ผมตอนเบิดเลยนะบ่เทื่อนี่จะเฮ็ดหน่วยไปนะ
ครับ
ตลอดปีได้เด้คุณพ่อออกหน่วยตลอดปีหมายถึง ออกหน่วยซุมื้อนี่เราก็ต้องห่อมันซุมื้อเวลาเราจะบ่พอนะครับคุณพ่อตัวนั้นนะ
อืม
คือว่าเราเราบ่เอามันหลายถ้ามันให้มันออกทีละหน่อยมันจะค่อยๆออกไปนะครับคุณพ่อ ปุ๋ยที่มันจะออกเพราะว่าปุ๋ยนี่อยู่ทางล่างก็มีส่วนนะครับคุณพ่อ ถ้าเราเราหนักจากเหนือตัวท้ายมันก็สิไปกดยอดมันหน่วยมันจะออกตลอดบ่ได้นะ เพิ่นยังว่าไอ้บางสวนนี่สูตรเบสิกสูตรเสมอมันมันกินอาหารเสมอนะมันจะออกตลอดได้นะ
แล้วโดยปกติ standard มันมันมีมันมีมาตรฐานไหมครับว่าพ่อเอ่อหนึ่งถึงสามเดือน คือบำรุงให้เต็มที่เลย เอ่อเดือนที่สี่ห้า
เออ
ค่อย เอ่อ
ผมว่ามันมันน่าจะมีนะแต่ว่ามันบ่ตายตัวนะมัน
ไม่ตายตัวเนาะ
คือว่ามันเป็นสูตรของไผของมันนะผมว่ามันน่าจะ
แล้วมันก็ต้องอยู่ในแต่ละพื้นที่ดิน
ครับผม แม่นครับผม
พื้นที่คนที่ที่ดูแลด้วย
มันมันน่าจะถูกเบิดทุกวิธีนะ ไอ้ลงมือทำคือคำตอบ ผมว่าบ่มีการเถียงกันไผออกคลิปไปนี่ผมว่าถูกเบิดแต่ว่า
ครับ
เขาเฮ็ดสูตรนั้นได้ผลเขาก็เลยเว้าสูตรนั้นนะ
อืมอืมครับ
ไอ้บางสวนนี่เขาบอกว่าต้องไถต้องตีดินต้องยู
อ่า
คือว่าเขาเดินเส้นนั้นมานะมันได้ผลเขาก็เลยอธิบายมันถูกความเขานะคุณพ่อ
ครับ อืมอืม ครับ
มันหมอของไผคือถูกเบิดนะผมว่านะ
ครับอืมครับ
ดีดีดีเบิดซุแบบนะ แต่โดยสรุปง่ายๆง่ายๆนี่ปลูกจั่งใดมันก็ติดนะมักสีดานะ
<laughs>
แต่ว่าไผสิเอาสูตรใดเพราะว่าคนซุมื้อนี้เก่งอยู่แล้วนะเฮ็ดไปเฮ็ดมานี่เรามีสูตรเราสิเก่งกว่าเขาอีกนะคุณพ่อ
อืม
เราสิบ่เชื่อผู้ใดแบบยืนยืนขาดเดียวว่าต้องบ่ได้บ่ได้
ครับ
ต่อไปต่อมานี่เราสิพัฒนาให้เก่งกว่าเขาให้ได้นะ
อืม
ไอ้ผมมีหลายคนแล้วนะมาถามผมแล้วก็เก่งกว่าผมนะเขาก็จะมีสูตรของเขานะคล้ายๆเขาไปเป็นภาพประกอบซื่อๆนะคุณพ่อ
ครับ ครับ
เขาอาจจะมีไอเดียดีอยู่แต่ว่าเขาเขายังบ่เผยนะเขาเอาไปปรับใส่ของเขาเขาเลยเก่งกว่า
อืม <laughs>
<laughs> ผมมันต้องยุบมันต้องมีสูตรของไผของมันจนได้นะเนาะ
ครับ อืมครับ
ทำสูตรตอนนี่ผมเลยมองว่าผมเบิ่งที่แรกนี่เขาสูตรตอนสูตรนั้นสูตรนี้บ่ถูก คือเฮ็ดไปเฮ็ดเรื่อยๆแล้วเขาก็เฮ็ดจนออกหากของเขานะ
อืม
มันก็เลยบ่จำกัดว่าไผสิตอนสูตรใดนะ
ครับ
ไผเฮ็ดสูตรใดออกนะเขาก็เอาสูตรนั้นนะสูตรไผสูตรมันนะ
อืม
ตัวนี้ก็หลาย ส่วนบางนี้นะครับคุณพ่อไอ้เฟิร์นของเมย์เนี่ยผมเอาไว้ให้ลูกค้าเบิ่งซื่อๆนะ ผมเนื่องจาก
รสชาติเป็นไงครับพ่อเฟิร์นของมี
แซ่อูไอ้เนื่องจากมันออกมาโดนมันตกรุ่นนะผมก็เลยบ่ขยายซื่อๆ
อืม